ภาพวันนี้เราจะสั่นๆนิดนึงเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะขึ้นทางด่วนมากันแบบเฉียดฉิวเราก็ถึงกันแบบเฉียดฉิวเหมือนกัน เกือบเข้าเกตไม่ทัน แบบว่าเรานั่งพักหายใจหายคอจากการวิ่งได้แป๊บเดียวเนี่ย เขาก็โดนเรียกขึ้นเครื่องทยอยขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะ เริ่ม ทำใจ ภาวนากับตัวเอง เกริ่นไปต้นคลิปนะคะว่าเราทำพลาด ขากลับเนี่ยเนื่องจากว่าที่นั่งเนี่ยน่าจะเต็มแล้วนะคะ เราเลยไม่มีสิทธิ์เลือกที่นั่ง เราก็เลยไม่ได้นั่งกับเพื่อนสาว ก็ได้นั่งกับคนแปลกหน้า ซึ่งเขาก็มาจากคนละที่เหมือนกัน เราได้นั่งเบาะตรงกลาง เราก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเราได้นั่งเบาะตรงกลางมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะ แต่สรุปก็ไม่เลยค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ามันไม่ดีขึ้นจริงๆ หรือเป็นเพราะว่า ร่างกายเรามันไม่รับเอาอะไรอีกแล้ว มันแพนิคไปแล้ว การขึ้นเครื่องขากลับในครั้งนี้นะคะ เรา หลับตาแทบจะทั้งไฟลท์เลยค่ะ เราเหมือนลืมตาขึ้นมาไม่ได้เลย พอลืมตาขึ้นมา มันเหมือนมันเวียนหัวไปหมด มัน มองไปทางไหนก็ไม่ช่วยเลย เราไม่รู้ว่าคนที่เขานั่งเครื่องแล้วเขาหลับได้เนี่ยเขาเป็นยังไง เราอยากทำแบบนั้นบ้างอะ เราอยากหลับบ้างอะ แต่เราทำไม่ได้ เพราะว่าเราแพนิค เหงื่อแตกแบบที่ว่าอุณหภูมิปกติแล้วเหงื่อเต็มหลังแบบ เรารู้สึกได้ถึงเหงื่อที่มันหยดลงไปบนหลังเราเลยค่ะทุกคน เราเองก็ไม่ชอบที่ตัวเองต้องมานั่งเมารถเมาเรือเมาเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน หลังจากที่เครื่อง landing ค่ะทุกคน กัปตันประกาศด้วยนะคะว่าจริงๆเราถึงที่หมายเนี่ยก่อนเวลาด้วยซ้ำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในท้องเรามันเริ่มตีขึ้นมา น้ำลายเริ่ม แตกที่กระพุ้งแก้ม เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าฉันจะต้องอ้วกแน่ๆ อ้วกแน่ๆ เราก็พยายามพูดกับตัวเอง เพราะเรายังนั่งอยู่บนเครื่องอยู่เลยทุกคน แล้วเขาก็ ต้องทยอยกันลุกออกไปทีละ10แถวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันยังไม่ถึงแถวของเราไงคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งรอ แล้วเราจะอ้วกตรงนั้นไม่ได้ จริงๆมันอาจจะอ้วกได้ก็ได้ เขาอาจจะมีถุงอ้วก แต่เรารู้สึกว่าไม่ ถ้าเราอ้วกตอนนี้เราไม่สามารถตั้งสติอะไรกับตัวเองได้แน่นอน ดังนั้นเราก็เลย พยายาม ก้ำกลืนฝืนทนนะคะว่า อดทนอีกนิดนึงค่อยไปอ้วกในห้องน้ำ แล้วเราก็อดทนได้ทุกคน จนไปถึงห้องน้ำ ยืนรอเพื่อนสาวแป๊บนึง เพราะเพื่อนสาวนั่งอยู่อีก 2-3 แถวข้างหลังเรา แล้วก็ยืนรอ แล้วเราก็ไปถึงห้องน้ำ แล้วก็อ้วกออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง ขนาดว่าวันนั้นเนี่ยเราแทบจะไม่ได้กินอะไรไปเยอะเลย อาหารเที่ยงก็ไม่ได้กิน เรากินแค่ก่อนขึ้นเครื่องขาไปเนี่ยก็คือเกี๊ยวห่อสาหร่ายแค่นั้น เราก็อ้วกออกมาหมดเลย ขออภัยถ้าใครกินข้าวหรือกินอะไรอยู่นะคะ เรา อ้วกออกมาหมดทุกอย่างจริงๆ แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากค่ะทุกคน เพราะว่า มันมีทั้งกรดอะไรต่างๆออกมาด้วย แล้วมันทำให้ฟันเรา มันเหมือนมันขัดๆอะค่ะทุกคน ขออธิบาย ละเอียดนิดนึงคือมันเป็นความรู้สึกที่แย่จริงๆ เอาอย่างนี้ โอเค หลังจากที่ เราได้เอาทุกอย่างออกจากท้องเราไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เราก็เดินสโลสเลออกมาพยายามล้างหน้าล้างตาบ้วนปากออกไปให้ได้มากที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเท่าไหร่หรอกค่ะ เดินทางไป โรงแรมที่เราจองไว้ที่อุดรธานี เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเดินทางกลับอีกรอบนึงเนี่ย รถก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีเนี่ยก็คงจะมีแต่รถตู้ ซึ่งถ้าให้เราไปนั่งขดตัวเองในรถตู้อีกทีเนี่ยเราก็คิดว่าเราไม่ไหวเราก็เลย โอเควางแผนกันว่าจองโรงแรมไว้1คืนก็แล้วกัน ตอนที่เราเดินออกจากสนามบินขาออกเนี่ย ตรงนั้นก็จะมีคนรออยู่เต็มเลยนะคะ เพราะว่า ทั้งแท็กซี่ทั้งแกร็บเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะคะ แต่เขาก็พยายามเรียกลูกค้าอยู่แถวนั้นแล้ว เรากับเพื่อนสาวก็โอเค เรารีบๆไปกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเรียกพี่แท็กซี่หรือแกร็บแถวนั้นนะคะ ที่เขายืนรอลูกค้าอยู่เราก็โอเคไปกันเลย แล้วก็เราก็ พยายามถ่ายให้ได้มากที่สุด เราเดินตามหลังเพื่อนสาวนะคะ เนื่องจากเราไม่มีแรงแล้ว แล้วก็ ถ่ายสภาพตัวเองนิดนึง ยังอุตส่าห์ยกนิ้วโป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็หันหลังไปถ่ายสนามบิน แล้วเราก็ขึ้นรถ เนื่องจากว่าเราต้องบอกทางให้ คนขับรถนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปในรถมาเลย อีกอย่างเหตุผลคืออะไรรู้ไหมคะ เราต้องจ้องกับโทรศัพท์ส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม แท็กซี่พี่คนนี้เนี่ย รถของเขาเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นรถต่ำ แล้วก็เป็นรถซิ่งนิดนึง แล้วเขาก็ดันขับซิ่งอีก เวลาที่เขาเลี้ยวในซอยเล็กๆ ยิ่งพอถึงใกล้ถึงโรงแรม มันซอยเล็กๆเยอะใช่ไหมคะ เขาก็จะเลี้ยวแบบ ตวัดซ้ายตวัดขวาเบรกจึ๊กแรงๆ แล้วเราบอกเขาว่าพี่คะหนูเมารถขอแบบเบรกไม่แรงได้ไหมคะ แต่เขาก็เหมือน เขาลืมหรือเขาไม่ได้ยินเราหรือยังไงไม่รู้ เขาก็ยังทำเหมือนเดิม แล้วเราก็ ผลสรุปสุดท้ายเรา พอถึงหน้าโรงแรม ไม่ใช่หน้าโรงแรมเป็นหน้าปากซอยโรงแรมเท่านั้นแหละค่ะทุกคน เราเปิดประตูแล้วเราลงไปอ้วกอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน เวรกรรมนะคะ จนเพื่อนสาวต้องวิ่งไปซื้อน้ำมาให้เราว่าไหวไหม อ่ะกินน้ำก่อนบ้วนปากก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตรงข้างทางนะคะทุกคน เราอ้วกในพงป่าข้างทางค่ะทุกคน เราไม่ไหวแล้วจริงๆ คือมันตีขึ้นมาแล้วค่ะ ดีแค่ไหนแล้วที่เราไม่อ้วกในรถนะคะ ไม่งั้นเราก็ต้องเสียค่าทำความสะอาด ค่าอะไรต่อมีอะไร สุดท้ายเราก็เดินทาง ถึงโรงแรมโดยสวัสดิภาพค่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ เรายังรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่เครื่องบินอยู่เลยค่ะทุกคน มันเหมือนยิ่งได้ยินเสียงเครื่องบินแล้วยังจำความรู้สึกตอนตัวเองบิน นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้ว take off ขึ้นได้เนี่ย เป็นความรู้สึกที่แย่แย่มากๆเลย อันนี้เป็นตอนที่เราออกมาจากห้องจะเช็คเอาท์กันแล้วประมาณ 10-11 โมงนะคะ กะว่าเราไม่รู้ว่าจะเดินทางกลับบ้านตอนช่วงไหนเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ออกมาก็เตรียมเช็คเอาท์ถ่ายรูป แล้วเราก็ไปถึงก็กะว่างั้นกลับช่วงบ่าย 3แล้วกัน ก็เลยพากันไปเดินที่เซ็นทรัลแถวนั้นก่อนนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรก็ไปนั่งกินข้าวเที่ยงกิน KFC อะไรกัน เดินซื้อของในวัตสันไปเรื่อย แล้วเราก็ขึ้นรถกลับบ้านกันนะคะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เราถ่ายไว้ว่าในที่สุดเราถึงบ้านแล้ว เราไม่อยู่บ้านแค่คืนเดียวเอง แต่ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราไปอยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่รู้ รู้สึกเราทรมานกับมันมากเลย ถ่ายสภาพตัวเองไว้นะคะ แล้วก็จบปิ้งรีวิวการเดินทางไปยื่นวีซ่าค่ะ เหมือนการยื่นวีซ่าเนี่ยจะมีรายละเอียดไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเราได้สาธยายทุกความรู้สึกต่างๆของเราในการขึ้นเครื่องไปแล้ว แต่เราเชื่อว่าจะต้องมีคนที่เป็นเหมือนเราบ้างนะ คนที่เมาเครื่องบิน ถ้าเราเว่นเวอร์เกินไปแล้วก็ใส่อารมณ์มากเกินไปมีแต่น้ำไม่มีเนื้อมากเกินไปอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆสิ่งที่ทำให้เราไม่ลืมการยื่นวีซ่าในครั้งนี้เลย มันก็เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถลืมประสบการณ์การเมาเครื่องบินของเราได้นั่นเองค่ะ ถึงแม้ตอนนี้เรายังจะไม่มีรายชื่อบินยื่นวีซ่าไปแล้วก็ตาม แต่เราก็หวังว่าเราจะได้บินกับคนอื่นเขาบ้างสักทีนะคะ เราอยากไปหาเงินแล้ว แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะ คลิปนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรแล้วจริงๆ ระหว่างรอรายชื่อมานะคะ ยิ่งช่วงนี้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมาย เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่รอไปเป็นแรงงานที่เกาหลีใต้ทุกคนนะคะ ขอให้ได้เดินทางไปเร็วๆ ได้ไปหาเงินเร็วๆนะคะ ขอให้นายจ้างไม่ยกเลิกสัญญา แล้วก็ขอให้ทุกคนได้บินไวๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย